สวัสดีครับ ผมโทอี้ติวสอบราชการครับ ก่อนติวอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนของคุณครับ ติดต่อโทอี้ได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โทอี้ หรือทาง ไอ จี โทอี้ ดอท พรหมพิริยะ เอกสารประกอบการติวมีจำหน่ายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ในราคา สองร้อย บาท สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook หรือทาง ไอ จี ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติวกันเลยครับ
หน้าต่อไปข้อต่อไปข้อ หกสิบเจ็ด หน้า สามสิบห้า ครับ เข้าสู่เรื่องของเลขาคณิตบ้างละ นะครับ เราเรียนพีชคณิตมา เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วตอนตอนนี้ เราเนี่ยเป็นเซียนแล้วนะนะฮะเป็นเซียนแล้ว ทีนี้เรามาดูเลขาคณิตบ้างดีกว่านะฮะเลขาคณิตมันก็จะว่าว่าด้วยเรื่องของอะไร เรื่องของพื้นที่รูปทรงอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมนะฮะอ่ะเรามาไล่ไปเลยนะ ข้อ หกสิบเจ็ด นะครับเขาบอกว่า เสาไฟฟ้าขนานกันสองข้างถนน นะครับเสาไฟฟ้านะขนานกันสองข้างถนนนะครับ ในแต่ละช่วงเสาเนี่ยห่างกัน สิบ เมตร เป็นระยะทางทั้งหมดเนี่ยห้ากิโลเมตรนะฮะเขาถามว่าจะต้องใช้เสาไฟฟ้าทั้งหมดกี่ต้น นะครับโอ้โหเป็นระยะทางตั้งเท่าไหร่เนี่ยห้ากิโลเมตรเลยนะนะครับแล้วก็ปักเสาห่างกัน สิบ เมตร สิบ เมตร สิบ เมตรเนี่ยจะใช้เสากี่ต้นเอาอย่างนี้ก่อนนะครับผมเอาแค่ เอาแค่อ่า ห้าก่อน ยกตัวอย่างให้ดูนะครับยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยนะครับยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูเนี่ยเอาแค่ห้าก่อนห้าเมตรก่อนนะครับปักเสาห่างกันต้นละหนึ่งเมตรนะครับเป็นระยะทางห้าเมตรนะอ่ะดูนะ อันนี้เสาต้นที่หนึ่งแล้วมันก็ต้องเว้นมาหนึ่งเมตรปักต้นที่สองจริงป่ะแล้วมันก็ต้องเว้นมา อีก ปักต้นที่สาม เว้นมาอีกปักต้นที่สี่ตอนนี้กี่เมตรแล้วเนี่ยอันนี้หนึ่งเมตรอันนี้หนึ่งเมตรอันนี้หนึ่งเมตรได้สามเมตรแล้วนะโอเคนะต่อไปอันนี้สี่เมตร ปัก ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเมตรแล้วก็ปักนะครับแสดงว่าอันนี้ครบห้าเมตรแล้วนะหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับแล้วก็บวกหนึ่ง ได้ห้าเมตรห้าเมตรห้าเมตรเนี่ยคือแบ่งออกเป็นระยะห่างห่าง ช่องละหนึ่งเมตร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 จริงป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานับเลยมันจะมีห้าระยะห่าง จริงไหม มันจะมีห้าระยะห่างแต่ถ้าถ้าจะเอาเสาเนี่ยลองนับเสาดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเสาดันมีหกต้น ห้าระยะห่างแต่มีเสาหกต้น นะครับมันก็เลยเกิด สูตรขึ้นมาอยู่สูตรหนึ่งนะครับว่าถ้าโจทย์ถามหา ถามหาเสานะครับถ้าโจทย์เขาถามหาเสาแน่นอนว่าโจทย์เนี่ยจะต้องบอกระยะห่างมานะครับ ถ้าโจทย์ถามหาเสาเนี่ยนะให้เอาระยะห่าง อย่างเช่นอันเนี้ยมันมีห้าระยะห่างใช่ไหม นะครับมันมีห้าระยะห่างแต่ว่ามันมีเสาทั้งหมดเนี่ยกี่ต้นหกต้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าถามหาเสาให้เอาระยะห่างบวกหนึ่งครับ โอเคนะ ถ้าถามเสายังไงก็แล้วแต่โจทย์ต้องบอกระยะห่างมาแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากว่าโจทย์ถามหาระยะห่าง ระยะห่างนะครับ นะครับให้ท่านเอาเสา คือถ้ามาถามระยะห่างมันต้องบอกเสามานะครับว่ามีเสากี่ต้นจริงไหมถ้ามาถามหาระยะห่างให้เอาเสาลบด้วยหนึ่งฮะ ได้ระยะห่าง โอเคนะอ่าทีนี้ครับเราก็มาดูครับพอเรารู้วิธีการเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะเราก็มาดูเสาไฟฟ้าเนี่ยขนานกันสองข้างถนนนะฮะ ในแต่ละช่วงเสาเนี่ยห่างกันสิบเมตร เป็นระยะทางทั้งหมดห้ากิโลเมตรอันนี้คือเราต้องใช้ความรู้มาตราชั่งตวงวัดมาก่อนจริงป่ะนะครับคือแปลงอะไรแปลงเมตรให้มันกลายเป็นกิโลเมตรแปลงกิโลเมตรให้มันกลายเป็นเมตรจริงไหมเราทราบอยู่แล้วว่า หนึ่งพัน หนึ่งพัน เมตรนะครับเท่ากับหนึ่ง กิโลเมตร โอเคนะ หนึ่งพัน เมตรเนี่ยเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร จริงไหมเพราะฉะนั้นห้ากิโลเมตรล่ะนะครับถ้าเป็นห้ากิโลเมตรอ่ะ ห้ากิโลเมตรมันก็จะต้องเท่ากับห้าเท่าไหร่ ห้าพัน เมตร ห้าพัน เมตรนะฮะ มันก็จะต้องเท่ากับ ห้าพัน เมตรโอเคนะ พอ ห้าพัน เมตรเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันบอกว่า ในแต่ละช่วงเสาเนี่ยปักห่างกันสิบเมตร นะครับเราได้ระยะห่างละตอนนี้ด้วยการจับ ห้าพัน มาหารด้วยอะไรหารด้วยสิบจริงไหมตัดศูนย์ตัดศูนย์มันก็ได้เท่ากับห้าร้อย เราได้ห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ยคือห้าร้อยระยะ ห่าง โอเคนะนะครับห้าร้อยเนี่ยคือห้าร้อยระยะห่างนะฮะแต่ทีนี้มันถามว่าโจทย์มันถามว่าจะใช้เสาทั้งหมดกี่ต้นจริงป่ะคือตอนนี้โจทย์มันจะเอาเสาไงนะครับเรารู้ระยะห่างมาแล้วคือห้าร้อยเพราะฉะนั้นมันจะเอาเสาเสาคือระยะห่างบวกด้วยอะไรฮะ ระยะห่างบวกด้วยหนึ่ง โอเคนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ จับห้าร้อยนะครับบวกด้วยหนึ่งก็จะได้ห้าร้อยหนึ่งต้นฮะ ใช้เสาเนี่ยนะครับใช้เสาเนี่ยนะครับเท่ากับห้าร้อยหนึ่งต้นแต่อย่าเพิ่งไปตอบห้าร้อยหนึ่งอย่าเพิ่งไปตอบกอไก่นะไม่ได้นะอันนั้นคือสะเพร่านะฮะเราต้องอ่านโจทย์ดีๆโจทย์มันบอกว่า เสาไฟฟ้าขนานกันสองข้างถนนน่ะ ขนานกันหมายความว่าไงมันต้องทำสองครั้งจริงเปล่าทั้งสองฝั่งถนนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ห้าร้อยหนึ่งมาแล้วแต่ห้าร้อยหนึ่งเนี่ยมันเป็นแค่ฝั่งเดียว โอเคนะ มันเป็นแค่ฝั่งเดียวเพราะฉะนั้นถ้ามันขนานกันสองข้างถนนมันก็เลยต้องจับห้าร้อยหนึ่งมาคูณอะไรต่อคูณสองใช่ไหมครับมันก็จะได้อยู่ หนึ่งพัน กับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน กับสองต้นครับตอบข้ององูฮะ โอเคนะ อ่า ต่อครับ หกสิบแปด ครับ ต้อง อ่า ต้องการปักเสารั้วรอบพื้นที่นา ขีดเส้นใต้คำว่ารอบพื้นที่นาไว้ฮะ ต้องการปักเสารั้ว รอบพื้นที่นานะฮะ ขีดเส้นใต้คำว่ารอบพื้นที่นาไว้นะครับ ซึ่งที่นาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ ยาว สามสิบ กว้าง ยี่สิบ อ่า นะครับ เป็นแบบนี้เลย นะครับ ยาว สามสิบ กว้าง กว้าง ยี่สิบ ก็เป็นผืนผ้าเนาะ นะฮะ อันนี้ สามสิบ นะฮะ แล้วก็อันนี้ ยี่สิบ นะครับ บางคนก็ประสาทนะครับ ไปจับสูตรกว้างคูณยาวจับ สามสิบ คูณ ยี่สิบ ตอบ หกร้อย หน้าตาเฉยเลยตอบข้อคอควายแบบเนี้ยนะฮะ ไม่ใช่เนี่ยเขาไม่ได้ถามถึงพื้นที่เลย นะฮะ อันนั้นประสาทแล้วนะฮะ โอเคนะ <laughs> นะฮะ เขาไม่ได้ถามพื้นที่ เรามาดูว่าเขาถามอะไรนะฮะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ กว้าง สามสิบ ยาว ยี่สิบ โดยช่วงเสาห่างกันช่วงละ สอง เมตร จะใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น มันกำลังพูดถึงเส้นรอบรูปต่างหาก จริงเปล่า นะครับ มันกำลังพูดถึงเส้นรอบรูป โอเคนะ เส้นรอบรูปหมายความว่าอะไร เส้นรอบรูปหมายความว่าถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ถ้าด้านนี้เป็น สามสิบ ด้านนี้ต้องเป็นอะไรไปด้วย ต้องเป็น สามสิบ ไปด้วย จริงไหมครับ แล้วถ้าด้านนี้เป็น ยี่สิบ ด้านนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ไปด้วย ก็ต้องเป็น ยี่สิบ ไปด้วย โอเคนะ แล้วเส้นรอบรูปมันก็คือการเอา สามสิบ มาบวกกับ ยี่สิบ เอา ยี่สิบ มาบวกกับ สามสิบ เอา สามสิบ มาบวกกับ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบ ไปบวกกับอะไร ไปบวกกับ สามสิบ มันถึงจะได้เส้นรอบรูปนี้ออกมา จริงไหมนะครับ มันก็จะได้อันนี้บวกอันนี้ได้ ห้าสิบ ละนะครับ ฝั่งหนึ่ง อันนี้ อันนี้บวกอันนี้ก็ได้ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเส้นรอบรูป เท่ากับ หนึ่งร้อย อ่า นะครับ เรารู้ละว่าเส้นรอบรูปเนี่ยนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย นะ โอเคนะ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วทีนี้ <coughs> มันบอกเราว่าอะไร มันบอกว่า อ่า โดยช่วงเสาเนี่ยห่างกันช่วงละ สอง เมตรครับ เราจะได้ระยะห่างออกมาละ ด้วยการจับ หนึ่งร้อย เนี่ยหารอะไร หาร สอง ได้เท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ โอเคนะ มันถามว่าจะใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น มันถามจำนวนเสาใช่ไหมอ่า เราก็ย้อนกลับไปมองที่สูตรครับ เสาเนี่ยคือระยะห่างบวกด้วยหนึ่ง ระยะห่างบวกด้วยหนึ่งนะ แล้วระยะห่างอ่ะคือเสาลบด้วยหนึ่งนะครับ ให้ท่านระลึกไว้เสมอนะครับว่าสูตรสองสูตรนี้นะครับ ใช้ได้เฉพาะกับเส้น ไม่บรรจบฮะ เส้นไม่บรรจบ เส้นไม่บรรจบอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นโจทย์ข้อนี้มันพูดถึงถนน เนี่ยถนน มันพูดถึงถนน โอเคนะ นะครับ มันพูดถึงถนนเนี่ย ทั้งหมด ห้า กิโลเมตร แบบเนี้ย คือถนน ห้า กิโลเมตร หมายความว่าเริ่มตรงนี้ แล้วก็ยาวไปถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้ มันไม่บรรจบกัน คำว่าไม่ คำว่าไม่บรรจบหมายความว่า ไอ้ตรง ตรงปลายของ ของทั้งสองด้านเนี่ย มันจะไม่มา มันจะไม่มีวันมาเจอกัน เราเรียกว่าเส้นไม่บรรจบนะครับ ยกตัวอย่างเส้นไม่บรรจบก็คือพวกถนน นะฮะ พวกทางเดิน ทางเท้า นะฮะ หรือพวกรางรถไฟ อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ไอ้พวกแบบเนี้ย อ่า แม่น้ำ แบบเนี้ย นะฮะ คือมัน มันจะไม่มาวนเป็นลูปอะ โอเคนะ คือมันก็จะไปข้างหน้าเรื่อยๆ แบบเนี้ย เส้น เส้นไม่บรรจบ ถ้าเส้นไม่บรรจบ ท่านจำไว้ ใช้สูตรได้ คือถ้าถามหาเสาเอาระยะห่างบวกหนึ่ง ถ้าถามระยะห่างเอาเสาลบหนึ่งเนี่ยใช้ได้นะครับ แต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่ผมให้ท่านวงกลมคำว่ารอบพื้นที่นาไว้อะนะครับ คำว่ารอบพื้นที่นาหมายความว่าไง ไอ้ตรงเนี้ยมันคือพื้นที่นา นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะมันคือพื้นที่นานะนะครับ มันสตาร์ทจากตรงนี้แล้วมันก็วนมาเรื่อยๆ วนมาเรื่อยๆ วนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็ขึ้นไปบรรจบกัน เห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกเส้นบรรจบ โอเคนะ นะครับ เส้นบรรจบ นะครับ เส้นบรรจบ เส้นบรรจบมันอาจจะเป็นพื้นที่นา อาจจะเป็นบ่อปลา อาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ รั้วบ้าน พวกเนี้ยได้หมดเลยนะครับ เส้นบรรจบก็คือหัวกับหางมันมาจ้าเอ๋กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะใช้เสา ห้าสิบ ต้นเนี่ยนะครับ เราก็ปักไป เอ้ย ขอโทษ เรา เราจะ เรามีระยะห่างอยู่ ห้าสิบ ระยะห่างแล้วก็จริงเนี่ย เราปักเสาต้นแรกนะครับ อ่ะ สมมติว่าถ้าเราปักเสาต้นแรกตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ เสาต้นแรกนะ ตรงนี้นะ แล้วเสาต้นที่สอง สาม สี่ ห้า ปักไปเรื่อยๆ เสาต้นที่ เสาต้นที่ อ่า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วก็เสาต้นที่ ห้าสิบ มันต้องอยู่ตรงนี้ ถูกเปล่า มันจะต้องไม่มีใครประสาทเอาเสาเนี่ยไปปักเสา เสาอีกเสาหนึ่งไปปักทับเสาต้น แรกที่ปักอยู่แล้ว นึกภาพออกไหม นะครับ มันจะไม่เหมือนกับอันนี้ไง อันนี้คือเสาต้นแรกกับเสาต้นสุดท้ายมันต้อง มันต้องแยกกัน แต่อันเนี้ยเสาต้นแรกกับเสาต้นสุดท้ายอ่ะ มันเป็นอันเดียวกัน เข้าใจป่ะ เพราะมันบรรจบกันไงนะครับ เพราะฉะนั้นมัน มันต้องไม่มีใครเอาเสาต้นแรกกับเสาต้นสุดท้ายไปปักทับกันแน่นอน จริงไหม เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์มันออกมาลักษณะแบบเส้นบรรจบแบบนี้นะครับ ให้ท่านจำไว้ว่าเสาเนี่ยนะครับ มันจะเท่ากับระยะห่างเลยฮะ โอเคนะนะครับเสาเนี่ยมันจะเท่ากับระยะห่างเลยไม่ต้องไปบวกหนึ่งลบหนึ่งอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันมีกี่ระยะห่าง มันมีห้าสิบระยะห่างจริงไหมนะครับถ้ามันมีห้าสิบระยะห่างก็ต้องใช้เสาห้าสิบต้นครับตอบข้อกอไก่ครับ โอเคนะเพราะสาเหตุเพราะมันคือเส้นบรรจบ สาเหตุอันนี้ที่มันต้องบวกหนึ่งลบหนึ่งเนี่ยเพราะมันคือเส้นไม่บรรจบ โอเคนะอ่านะครับต้องดูให้ดีต้องดูให้ดีต่อนะครับ หกสิบเก้าเสารั้วบ้านแห่งหนึ่งอ่ะเจอคำว่าเสารั้วบ้านแห่งหนึ่งในหัวสมองคิดมาก่อนละเฮ้ยข้อนี้บรรจบ ใช่ป่ะนะฮะข้อนี้บรรจบแน่นอนเลยนะฮะปักห่างกันต้นละสิบเมตรฮะ นะฮะระยะห่างจากเสาต้นที่หนึ่งถึงเสาต้นที่สิบห้าเนี่ย จะเป็นระยะทางกี่เมตรท่านฟังให้ดีนะว่าข้อนี้มันบรรจบหรือไม่บรรจบ มันบอกว่าเสารั้วบ้านแห่งแห่งหนึ่งนะครับ แต่มันยังไม่ได้บอกว่ารอบจริงเปล่า มันยังไม่ได้บอกว่าปักเสารอบ รอบรั้วบ้าน ใช่ไหมนะครับมันบอกว่าระยะ ห่างจากต้นที่หนึ่งถึงต้นที่สิบห้า มันเอาแค่สิบห้าต้นซึ่งจริงๆแล้วรั้วบ้านมันอาจจะมีห้าสิบต้นก็ได้ มีร้อยต้นก็ได้เสาอะไม่ไม่รู้เพราะฉะนั้นมันกำลังบอกแค่นี้แสดงว่าถ้าเป็นแบบลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นเสารั้วบ้านก็จริงนะฮะแต่โจทย์นี้หลอกนะครับเป็นเสารั้วบ้านก็จริงแต่เป็นเส้นไม่บรรจบครับ โอเคนะเพราะมันไม่ได้บอกว่ารอบรั้วปักเสารอบรั้วบ้านแล้วมันไม่ได้บอกแบบนี้ โอเคนะมันบอกแค่ระยะห่างจากเสาต้นที่หนึ่ง นะครับ ถึงเสาต้นที่เท่าไหร่ถึงเสาต้นที่สิบห้า โอเคนะนะครับว่าจะมีระยะทางเท่าไหร่โดยปักห่างกันต้นละเท่าไหร่ต้นละสิบใช่ไหมนะครับปักห่างกันต้นละ ต้นละสิบนะนะครับก็เรามันมีมันมีสิบห้าต้นใช่ไหมล่ะนะครับมันมีสิบห้าต้นบางคนก็ ประสาทนะครับจิตอ่อนเลยก็จับสิบห้าไปคูณอะไรซะเลย นะฮะสิบห้าไปคูณไปคูณสิบซะเลยก็ตอบหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะแล้วก็มีอยู่ในช้อยด้วยข้อขอไข่ yes กูถูกอะไรแบบเนี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ไม่ถูกนะฮะ <laughs> ไม่ถูกนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันถามว่า ระยะทางคือมันกำลังถามระยะห่างจริงป่ะนะฮะ จะเป็นระยะทางกี่เมตรระยะห่างของเส้นไม่บรรจบรูปไม่บรรจบเนี่ยคือระยะห่างต้องเอาเสามาลบหนึ่ง เสาลบหนึ่ง เสามันมีสิบห้าต้นเพราะฉะนั้นลบหนึ่งมันจะเหลือแค่เท่าไหร่แค่สิบสี่ต้นนะครับแล้วค่อยเอาสิบสี่เนี้ยมาคูณด้วยสิบมันก็จะได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบตอบข้อกอไก่ครับ โอเคนะ นะครับ แต่ละข้อเห็นไหมมันมันก็ไม่ได้มันก็ได้ไม่ มันก็ไม่ไม่ได้หมูซะทีเดียวนะแต่ว่าจะยากเกินความสามารถหรือเปล่าก็ไม่เกินนะฮะ โอเคนะครับถ้าเราตั้งใจสักอย่างนะครับมีสติกับมันนะครับต่อครับข้อเจ็ดสิบครับ มาเรื่องของ พาย r กำลังสองอะไรพวกนี้บ้างนะครับมันบอกว่าสาม พาย r กำลังสองมากกว่า พาย r กำลังสองอยู่เท่าไหร่ไอ้ พาย r กำลังสองนั่นมันคืออะไรนะครับ พื้นที่ วงกลมนะครับเท่ากับ พาย r กำลังสองครับโอเคนะเพราะฉะนั้น พาย r กำลังสองเนี่ยมันก็คือวงกลมวงหนึ่งนั่นเอง โอเคนะ พาย r กำลังสองมันคือวงกลมวงหนึ่งนะครับทีนี้โจทย์มันบอกว่าสาม พาย r กำลังสอง สาม พาย r กำลังสองหมายความว่าไง ก็มันหมายความว่าอ่า อ่ามันมีสามวงกลมอยู่มันมีวงกลมอยู่สามวงนั่นเองจริงป่ะเพราะ พาย r กำลังสองคือวงกลมวงหนึ่งอ่ะ จริงไหมนะครับข้อนี้ง่ายมากเลยนะมันกำลังถามเราว่าวงกลมสามวงอ่ะมากกว่าวงกลมหนึ่งวงอ่ะอยู่เท่าไหร่ นะครับจริงป่ะนะครับมันกำลังถามเราว่าสาม พาย r กำลังสองมากกว่าอยู่เท่าไหร่ถ้าเราอยากรู้ห้าบาทมากกว่าสามบาทอยู่เท่าไหร่เราก็ต้องจับห้าบาทมาลบด้วยสามบาทจริงป่ะนะครับอันเนี้ยมันถามเราว่าสาม พาย r กำลังสองเนี่ยมากกว่า พาย r กำลังสอง พาย r กำลังสองเนี่ยสัมประสิทธิ์หน้ามันคือหนึ่งคือหนึ่งวงกลมหนึ่งวง แน่นอนเลยจริงไหม นะครับข้อนี้มันดูถูกเรามากเลยนะมันกำลังถามเราว่า สามลบหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะต้องประท้วงมันด้วยกันไม่ทำ ดีไหมเพราะมันดูถูกเรามาเอาข้อง่ายเกินมาให้เราไม่ได้นะฮะเราต้องทำนะฮะต้องทำนะนะครับเพราะฉะนั้นสามลบหนึ่งก็เหลือเท่าไหร่เหลือสองแต่อย่าตอบสองนะถ้าตอบสองผิดอีกนะฮะถ้าตอบสองตอบข้อขอไข่ผิดนะฮะขอขอไข่ผิดนะต้องตอบสองอะไรด้วย แล้วต้องตามด้วยอะไรด้วยต้องตามด้วยวงกลมด้วยก็คือต้องตามด้วย พาย r กำลังสองด้วยนะฮะตอบข้ององูครับสอง พาย r กำลังสองฮะ ต่อครับข้อเจ็ดสิบเอ็ดครับ น้ำเต็มถังนะฮะรั่วเสียหนึ่งส่วนสี่ครับแล้วตักออกสิบลิตร จะเหลือครึ่งถังพอดีครับ อยากทราบว่าน้ำเต็มถังเนี่ย ตอนแรกอ่ะมีทั้งหมดกี่ลิตรอ่ะ คำถามแบบนี้ นะฮะง่ายๆชิวๆ จริงป่ะนะครับอ่ะสมมตินี่คือถังน้ำอ่านี่คือถังน้ำนะ อ่าถังน้ำ หนึ่งสองสามอ่าเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่าสี่นะครับอันนี้หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วนแล้วก็สี่ส่วนแบ่งถังน้ำออกเป็นสี่ส่วน นะครับแล้วก็น้ำอ่ะมันรั่วออกไปหนึ่งส่วนสี่แสดงว่าไอ้ตรงที่ผมแรงเงาอยู่เนี่ย มันรั่วไปจริงป่ะ โอเคนะ ที่ผมแรงเงาเนี่ยมันรั่วออกไปนะครับหนึ่งส่วนสี่อันนี้ก็มีหนึ่งส่วนอันนี้ก็หนึ่งส่วนอันนี้ก็หนึ่งส่วนอันนี้ก็หนึ่งส่วนนะ โอเคนะนะครับรั่วไปหนึ่งส่วนสี่แล้วมันบอกว่าตักออกอีกสิบลิตรเหลือครึ่งถังพอดีนะครับครึ่งถังอยู่ตรงไหนอ่ะครึ่งถังก็อยู่ตรงนี้ไง จริงไหม เนี่ยครึ่งถังอ่ะ ใช่ป่ะข้อนี้มันบอกใบ้เราสุดๆละนะครับ แสดงว่าข้างบนที่ผมแรงเงาตรงนี้ไม่มีน้ำเหลืออยู่แล้วนะไม่มีน้ำเหลืออยู่แล้วนะครับและทีนี้ครับน้ำมันก็มาเหลืออยู่ตรงนี้ น้ำเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ตรงนี้อยู่ จริงไหมอ่าเหลืออยู่ตรงนี้อยู่ อ่าแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าน้ำก็เหลืออยู่ตรงนี้อยู่แล้วมันบอกว่าตักออกอีกสิบลิตรเหลือครึ่งถังพอดีแสดงว่าแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมีสิบลิตร ใช่ป่ะนะครับนั่นมันทำให้เรารู้เลยว่าหนึ่งส่วนเนี้ยเท่ากับสิบลิตร จริงไหมนะครับแสดงว่าไอ้ที่มันรั่วออกไปเนี่ยก็คือสิบลิตรไอ้ที่มันเหลือก้นถังอีกสองส่วนเนี้ยก็ แบ่งออกเป็นส่วนละสิบลิตรสิบลิตรจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับน้ำเต็มถังเนี่ยนะฮะจึงมีทั้งหมดกี่ลิตรครับ สี่สิบลิตรฮะ สี่สิบลิตรนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นตอบข้อ กอไก่ครับ อ่านะฮะ สบายสบาย ไม่มีอะไรยาก ต่อครับ ข้อเจ็ดสิบสองหน้าสามสิบหกนะฮะ เปิดต่อไปเลยนะครับหน้าสามสิบหกนะครับเขาบอกว่า A B C D เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ A B C D นะนะครับอ่ะ เดี๋ยววาดรูปวาดรูปด้วยนะครับท่านก็มีชีตของท่านอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมวาดรูปของผมให้ดูนะครับก็คือ A B C D เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้จริงป่ะด้านขนาน นะครับ โอเคนะทีนี้มันก็บอกต่อว่า มันก็บอกต่อว่าอ่ะเดี๋ยวใส่ก่อนอันนี้ A B C แล้วก็ D นะครับมันมันบอกต่อเราว่ามุม C เนี่ยมีขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาอันนี้มันบอกใบ้เรามาจริงไหมนะครับคือมันบอกใบ้เรามาแบบนี้ก็เสร็จเราอะดิใช่ป่ะนะครับเพราะว่าใจดีกับเรานะครับ เราต้องรู้ก่อนว่ามุมทั้งหมดของสี่เหลี่ยมเนี่ยมันรวมกันแล้วเนี่ยมันต้องได้เท่าไหร่ มันต้องได้เท่ากับสามร้อยหกสิบ ท่านจำไว้เลยนะมุมมุมภายในนะฮะของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาข้อนี้มันวัดว่าเรารู้ตรงนี้หรือไม่รู้ แค่นี้เองนะครับแล้วทีนี้มันก็วัดเราอีกว่าเรารู้ทฤษฎีของสามเหลี่ยมด้านขนานหรือเปล่านะครับสามเหลี่ยมด้านขนานเนี่ยหมายความว่าตอนนี้ เอ ดี เนี่ยคือเส้นเนี้ยมันกำลังมันกำลังขนานกับ บี ซี โอเคนะนะครับถ้าด้านมันขนานกัน นะครับมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมันจะมีขนาดเท่ากันครับท่านจำไว้เลย ทฤษฎี สี่เหลี่ยมด้านขนานนะ ทฤษฎีการขนานเนี่ย นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นมุม C มันคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วใช่ไหมมุม A เนี่ยคือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับมุม C จริงป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยได้หนึ่งร้อยสี่สิบอะไรไปด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไปด้วย โอเคนะนะครับแล้วทีนี้ครับถ้า A เอาไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้า C เอาไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วมันจะเหลือให้ B กับ D คนละเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องจับสามร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากินไปแล้วเท่าไหร่ครับ สองร้อยเก้าสิบจริงป่ะจับสามร้อยหกสิบลบด้วยสองร้อยเก้าสิบนะครับก็จะเหลือให้ เหลือให้อ่ามุม B กับมุม D เนี่ยนะฮะ มุม B บวกมุม D เนี่ยเหลือให้อีกเจ็ดสิบ ถูกป่ะแต่ว่าเหลือเจ็ดสิบในที่นี้เนี่ยคือมันต้องแบ่งให้เท่ากันด้วยเพราะฉะนั้นต้องหารสองครับเพราะฉะนั้นแต่ละมุมเนี่ยจะได้อยู่สามสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มันถามว่ามุม D มีขนาดเท่าไหร่ตอบเลยครับสามสิบห้าองศาตอบข้อคอควายครับ โอเคนะ ต่อครับ เจ็ดสิบสาม ข้อเจ็ดสิบสามอ่านะครับเป็นสามเหลี่ยมบ้างนะครับ พี คิว อาร์ ครับ สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตวาดรูปนะ นะครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่าแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็น P นะฮะอันนี้เป็น Q นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น R พี คิว อาร์ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับนะครับอ่าโจทย์โจทย์ข้อนี้เนี่ยตกไปนิดนึงนะครับผมลืมเขียนไปนะครับท่านใส่ว่ามุม R เนี่ยมีขนาดสามสิบ นะครับมีขนาดสามสิบนะนะครับแล้วมันก็บอกว่า พี คิว อาร์ เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับมุม P มีขนาดเท่าไหร่มุม P คือ มุม P คือมุมมุมตรงนี้นะ ตรงนี้นะที่มันที่มันต้องการรู้คือมุมตรงนี้นะว่ามีขนาดเท่าไหร่จริงป่ะนะครับตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือมุมฉากมันต้องมีขนาดเก้าสิบ เก้าสิบนะครับแล้วตรงนี้โจทย์ให้มาอยู่แล้วคือสามสิบ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นครับอ่ามันจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับเราต้องรู้ก่อนว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับสามเหลี่ยมเนี่ยมันมันเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นอ่าถ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีสามร้อยหกสิบองศานะครับสามเหลี่ยมมันก็เลยจะมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา โอเคนะครับอันนี้อันนี้ท่านต้องทราบ ว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมเนี่ยมันมีหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย Q อ่ะเอาไปแล้วเก้าสิบ Q เนี่ยเท่ากับเก้าสิบ นะครับแล้ว R เนี่ยเอาไปแล้วสามสิบนะครับรวมแล้วนะครับเอาบวกกันรวมแล้วมันเอาไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วจะเหลือให้ P เท่าไหร่เราก็ต้องจับอะไรฮะเราก็ต้องจับหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบด้วย ร้อยยี่สิบ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือให้ P อยู่ หกสิบ ครับ เมื่อรวมกันแล้วมันถึงจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ององูครับ มุม P มีขนาด หกสิบ องศาครับ